คิด-เช่นไอ เมนู ขนมเข่งอัญชันมะพร้าวอ่อน ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว มะพร้าวอ่อน ดอกอัญชัน และเกลือป่นค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะทำน้ำเชื่อมสำหรับตัวนวดแป้งกันนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นต้มให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วนำดอกอัญชันที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไป สำหรับวันนี้ตันใช้เป็นอัญชันแห้งนะคะ แต่ถ้าใครมีดอกสดก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ต้มไปนะคะ จนน้ำออกสีและดอกอัญชันมีลักษณะเปื่อยนะคะ เราก็จะกรองเอาตัวดอกออกค่ะ เมื่อได้น้ำอัญชันออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็จะนำมาต้มอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้ให้สีเข้มขึ้นนะคะ สีก็จะออกเป็นสีม่วงค่ะ ถ้าไม่บีบมะนาวจะออกเป็นสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ เมื่อน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพักไว้ให้ตัวน้ำเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามานวดแป้งกันค่ะ พักให้เย็นเลยนะคะ เมื่อน้ำอัญชันของเราเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานวดแป้งค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า และเกลือป่นลงไปในภาชนะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ทำแป้งให้เป็นหลุมนะคะ แล้วก็เทตัวน้ำอัญชันของเราลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราค่อยๆใส่น้ำลงไปแล้วนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไปนวดไปค่ะ เราจะนวดนะคะ จนให้แป้งนะคะ มีลักษณะเนียนไม่ติดมือนะคะ และจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่น้ำอัญชันนะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ ใส่ไปละลายแป้งที่เป็นก้อนนะคะ ให้ค่อยๆละลายค่ะ ตัวแป้งนะคะ ถ้ายิ่งนวดนานนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ขนมมีความเหนียวหนึบค่ะ อันนี้เราก็ละลายไปเรื่อยๆนะคะ จนละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ให้ความเหลวจะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็จะไม่ข้นจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ตัวมะพร้าวอ่อนเข้ากับเนื้อแป้งดีนะคะ เมื่อเราได้แป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเข่งสำหรับนำขนมไปนึ่งนะคะ ทาน้ำมันนะคะไปที่เข่งของเราค่ะ สำหรับวันนี้ตันใช้เป็นเข่งใบตองแห้งนะคะ สามารถซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยค่ะ ก่อนจะนำมาวางนะคะ สำหรับตันวันนี้ทำไม่เต็มซึ้งนะคะ ป้องกันไม่ให้ตัวขนมของเรานะคะ ล้มหรือว่าโอนเอนนะคะ ตันก็จะทำฐานขึ้นมาเองง่ายๆค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะตักขนมเข่งนะคะ ใส่ไปในเข่งของเราได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมของเราค่ะไปนึ่งกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำซึ้งของขนมของเรานะคะ มานึ่งค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของขนมนะคะ และก็ความแรงของไฟด้วยนะคะ ก่อนปิดฝาค่ะ อย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งนะคะ เพื่อที่หน้าขนมของเราจะได้สวยค่ะ เมื่อได้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนมของเรากันค่ะ วิธีการทดสอบนะคะ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มไปตรงกลางของขนม ถ้าไม่มีอะไรติดออกมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟและพักไว้ให้เย็นนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขนมเข่งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิด-เช่นไอ ง่ายนิดเดียว